สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบเจอกับพวกเราอีกเช่นเคยนะคะสองสาวค่ะบิวค่ะ
สนุกค่ะ
ใช่แน่นอนเลยนะคะสำหรับช่วงนี้ที่เป็นกระแสแล้วก็ฮิตมากๆเลยก็คือ
น้อง BYD Seal ของเรานั่นเองค่ะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่ฮอตฮิตร้อนแรงไปกว่า
ใช่แล้ว
BYD Seal อีกแล้วค่ะน้องบิว
ใช่แล้วนะคะสำหรับในเรื่องของดีไซน์ทรงสปอร์ตแบบนี้สมรรถนะฟังก์ชันเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็มีให้จัดเต็มในตัว Seal คันนี้อยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งมิวไม่สงสัยเลยว่าทำไมหลาย ๆ ท่านถึงตัดสินใจเลือกเป็น Seal คันนี้เพราะว่าคุ้มมากๆ
ใช่ถูกต้อง
แต่นอกเหนือจากรูปลักษณ์ภายนอกรวมถึง performance การขับขี่แล้วนะคะ สิ่งที่ Seal ให้มาเต็ม ๆ เลยก็คือบริการหลังการขายค่ะ
ใช่ นั่นก็คือ REVER Care ของเรานั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเรื่องบริการหลังการขาย
ค่ะ
การรับประกันแบตเตอรี่ตัวรถต่างๆ การเช็คระยะนะคะ เป็นอะไรที่ลูกค้าที่ซื้อรถไฟฟ้าเนี่ยก็คือให้ความสำคัญมากๆเลย เราน่าจะคุยกันยาวนะคะ
ใช่
วันนี้สนุกกับบิวบิวจะมา
พูดถึง
พูดถึงแจ้งรายละเอียดให้ลูกค้าฟังให้เห็นภาพชัดมากขึ้นนะคะ
แพ็กเกจ นะ ใช่ค่ะ สำหรับสิทธิประโยชน์พิเศษนะคะที่ BYD Seal เขามีมาให้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของแพ็กเกจ
ใช่
REVER Care มูลค่า สองแสนสามหมื่น บาทเลย
ถูกต้องค่ะในสิ่งที่ลูกค้าเป็นกังวลนั่นก็คืออาการเช็คระยะนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
บีวาย
ค่ะ
ทาง BYD Seal หรือ BYD
ค่ะ
ของเรานะคะ มีในส่วนของบริการเช็คระยะฟรีให้ลูกค้านะคะ แปด ปีหรือ หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ แล้วแต่ระยะใดถึงก่อนนะคะ ก็คือจะฟรีทั้งค่าแรงค่าอะไหล่ให้ลูกค้าเลย
ใช่
ก็คือลูกค้าซื้อจบในราคาเดียวเลยนะคะ ไม่ต้องซื้อเพิ่มเนาะ
ใช่แล้วนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะที่เป็นส่วนสำคัญที่ลูกค้าหลายคนคือเป็นห่วงแล้วก็กังวลมากๆนะคะก็คือในส่วนของตัวแบตเตอรี่อ่าแบตเตอรี่ของเรานะคะ
ถูกต้อง
นอกจากจะเป็นแบตเตอรี่ที่ทนทานแล้วนะคะ เป็นแบตเตอรี่ base แบตเตอรี่ e-platform นะคะ
ถูกต้อง
ยังมีการรับประกันให้นะคะ การรับประกันแบตเตอรี่ของเรานะคะ รับประกัน แปด ปี หนึ่งแสนหกหมื่น กิโล ซึ่งในระยะเวลา แปด ปีนั่นก็คือลูกค้าใช้รถแบบสบายใจได้เลย
ใช่ถูกต้องค่ะ แล้วก็ยังมีการรับประกัน warranty ของตัวรถชิ้นส่วนสำคัญต่างๆของรถนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็รับประกันเหมือนกัน แปด ปี หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะคะ รวมถึงการแบบอัปเดตซอฟต์แวร์ต่างๆนะคะ
อ่าใช่ค่ะ
ฟังก์ชันต่างๆมีให้ครบอยู่แล้ว แล้วก็ลูกค้าซื้อรถไปเนี่ยจะมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ใหม่ๆให้ลูกค้าเรื่อยๆ
ใช่
นั่นก็คือฟรีเหมือนกันนะคะไม่ต้องจ่ายตังค์เพิ่ม
ใช่ค่ะ โอ้โห โอ้โหคุ้มมากๆ
ใช่ค่ะ
ยังไม่พอค่ะ เรายังแถมเครื่องชาร์จนะคะ
ถูกต้อง
ตัวเครื่องชาร์จพร้อมติดตั้งด้วยนะคะก็คือลูกค้าซื้อรถแล้วไม่ต้องมาซื้อเครื่องชาร์จเพิ่มอีกนะ
ถูกต้องค่ะ ใช
ก็คือจบ่ในราคานี้เลย
ใช่ค่ะ มีบริการติดตั้งแถมยังมีการรับประกันดูแลจากช่างชำนาญการรถไฟฟ้าไปดูแลลูกค้าถึงบ้านอีกด้วยก็คือซื้อรถที่ไหนก็คือติดตั้งได้ทั่วประเทศซื้อกับสนุกบิวบิวก็บริการติดตั้งให้ทั่วประเทศค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ ติดตั้งได้ทั่วประเทศ ใช่แล้วค่ะสายชาร์จนะคะมีมาให้อีกเป็นตัว portable charge นะคะหรือตัวสายชาร์จเคลื่อนที่นะคะสามารถติดท้ายรถเราก็แถมให้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ชุดชาร์จไม่ว่าจะเป็นพวก วี ทู แอล ต่างๆเนาะอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็คือจัดเต็มเลย
ค่ะ จัดเต็มให้ครบ
ใช่ถูกต้อง
ไม่เพียงเท่านั้นค่ะประกันภัยชั้นหนึ่งเรายังให้ไปด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเลือกได้หลากหลายบริษัทเลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมดเจ็ดบริษัทเลยพูดไม่หมด <laughs> ใช่ค่ะ
พูดไม่หมดก็ตามภาพนี้นะคะตึงตึงตึงอ่ะขึ้นขึ้นเอฟเฟกต์ให้ด้วย
<laughs> ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าเป็นกังวลเรื่องอาบริการช่วยเหลือฉุกเฉินค่ะบิวบิวเรามีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ลูกค้าฟรีแปดปีเลยนะคะ
อ่า โอ้เป็นแบบดูแลกันไปยาวๆเลย
ใช่ค่ะ
ในกรณีช่วยเหลือฉุกเฉินนี้นะคะไม่จำเป็นต้องยกเข้าศูนย์ที่ลูกค้าออกนะคือถ้าสมมติลูกค้าไปเสียที่ไหนก็คือเข้าได้ทั่วประเทศใช่คือลิงก์กันหมดเลย
<laughs> ไกลที่สุดตอนนี้ศูนย์ โชว์รูม บี วาย ดี ของเราเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆแล้วนะคะมีทั่วทุกภูมิภาคเนาะไม่ได้มีไม่ได้มีน้อยอืม
เยอะแล้ว ไม่ได้มี ใช่ค่ะแล้วก็ในส่วนของการจดทะเบียนนะคะเราจดทะเบียนให้ฟรีนะคะ
ใช่ ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งภาษีต่อปีซึ่งถูกมากค่ะบิวบิว
ใช่ ค่ะ ถูกมากๆใช
ได้ยินข่าวว่า
่
อาร์ แอตโต้เนาะสองร้อยหกสิบบาทเอง
ค่ะ ใช่ราคาก็จะเป็นราคาที่แบบสบายกระเป๋านอกจากเราใช้รถที่แบบประหยัดสบายกระเป๋าแล้วเรายังสบายกระเป๋าในเรื่องของการดูแลหลังการขายด้วย
อืม ประหยัดแล้ว ใช่ค่ะไม่ว่าลูกค้าจะแบบจะใช้งานน้องไปไหนก็ได้นะไปทำงานไปเที่ยว adventure ยังไงก็คือสบายกระเป๋าแน่นอนแล้วก็
ใช่
ไร้กังไร้กังวลในส่วนของบริการหลังการขายนะคะ
ใช่ และอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญมากๆนะคะก็คือ บี วาย ดี เราเนี่ยมีศูนย์ใกล้บ้านและมีเจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายน่ารักน่ารักแบบนี้ <laughs> คอยให้บริการนะ
ค่ะ
ก็เวลารถมีปัญหาหรือว่าสนใจสอบถามข้อมูลรถก็คือสามารถยกหูโทรหาน้องๆเซลล์ได้เลย
ใช่ค่ะ
ก็คือซื้อรถกับเซลล์คนไหนเขาก็จะดูแลคุณลูกค้าไปตลอดการใช้งานของรถคันนั้นเลย
ถูกต้องในส่วนของการติดต่อในในเรื่องของการแบบเขาเรียกว่าช่วยเหลือของลูกค้าเนี่ยไม่ว่าจะมีน้องเซลล์ก็ยังมีพี่ๆหลังบ้านที่คอยดูแลค่ะติดต่อเบอร์กลางก็ได้นะคะของเลเว่หรือติดต่อเบอร์ศูนย์บริการเพื่อสอบถามปัญหาการใช้งานว่าเอ๊ะฟังก์ชันนี้ใช้งานยังไงสามารถติดต่อได้ทั้งพี่ๆศูนย์แล้วก็น้องเซลล์ที่ดูแลลูกค้าได้เลยค่ะ
ค่ะ อะค่ะ พี่ๆหลังบ้าน ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นนะคะบิวไม่รู้สึกแปลกใจเลยว่าเอ๊ะทำไมเราถึงแบบได้ขายดีขนาดนี้เพราะว่า
ใช่มันสบายใจ ใช่ค่ะ
หลังการขายรวมถึงแบบแพ็กเกจต่างๆที่เรามอบให้คุณลูกค้านะคะก็คือคุ้มจัดเต็มจริงๆ
ใช่ค่ะเรียกได้ว่าลูกค้าไม่ต้องกลัวการใช้รถไฟฟ้าหรือฟังก์ชันใหม่ๆเลยนะคะเพราะว่าจะมีน้องๆเซลล์เนี่ยคอยดูแลอย่างใกล้ชิดแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะไม่เหงาแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จะมีเซลล์คอยแบบตามตื้อตลอด
ใช่ค่ะสำสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถยนต์ไฟฟ้า บี วายดี
ใช่
อยู่แล้วกำลังตัดสินใจอยู่นะคะสามารถติดต่อที่ บี วาย ดี ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นหรือเดินเข้ามาติดต่อน้องๆเซลล์นะคะสนุกบิวบิวก็ได้นะคะรอลูกค้าอยู่ที่โชว์รูมค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แอบกระซิบนิดนึงนะคะ สำหรับ BYD Seal นะคะ รุ่น Performance นะคะ ตัวท็อปนะคะ
ค่ะ
สีดำเรามีรถพร้อมส่งมอบนะคะ
จริงไหมเนี่ย
ใช่ ก็คือใครที่กำลังแบบลังเลตัดสินใจอยู่รีบแล้วนะคะ ต้องรีบแล้ว
รีบแล้วใช่ค่ะ
ใช่ค่ะสำหรับรุ่นอื่นๆนะคะ สีอื่นๆก็มีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อาจมีคิวนิดนึง
ใช่ค่ะ ยังไงรถก็ลงเรื่อยๆอยู่แล้วเนาะรอรถอาจจะไม่นานมากถ้ามาจองช่วงนี้นะคะ
ใช่ ค่ะ แล้วก็ขอฝากพี่ใหญ่เราด้วย Atto ทรี
Atto three
อ่าตอนนี้นะคะก็มีรถพร้อมส่งมอบเหมือนกันนะลูกค้าสามารถแบบติดต่อได้เลยนะคะ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ BYD ยนต์ไพบูลย์ขอนแก่นของเรามีรถให้ลูกค้า test drive นะคะ ทุกรุ่นนะคะ บางรุ่นเนี่ยมีมีให้ test เกือบครบทุกรุ่นเลยนะคะยังไงก็คือ
ค่ะ
walk in หรือติดต่อเข้ามาอ่าอ่าลงทะเบียนได้ โอ๊ยตื่นเต้น
นะ <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย